สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel 101 บางวันเที่ยว บางวันก็ไม่เที่ยว ทริปนี้จ๋าจะพาไปเที่ยวบ้านปางมะโอ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านบนเขาในป่าลึกที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ นอนโฮมสเตย์ชาวปกาเกอญอ สัมผัสธรรมชาติกับวิถีที่เรียบง่าย ที่นี่เป็นแหล่งปลูกนาขั้นบันไดที่วิวสวยงาม มองเห็นสายหมอก กับอากาศที่เย็นสบาย และตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาเกือบถึงแล้วค่ะ
ขอโทษค่ะ บ้านปางมะโอ ไปต่อใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่บ้านปางมะโอแล้วนะคะ ขอโทษค่ะ บ้านน้องหมานอยู่ เส้นด้านนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็ขับเข้ามาในบ้านปางมะโอแล้วนะคะ ตามหาบ้านน้องหมานก่อน เจ้าของโฮมสเตย์ที่เราจะไปพักกันในวันนี้ น่าจะอยู่แถวๆนี้แล้วนะเนาะ โอ้ ขอโทษค่ะ น้องหมานหรือเปล่า โอ้ยเจอพอดีเลย
เดี๋ยวซื้อของ
โอเคค่ะ จอดรถตรงไหนอะคะ
เดี๋ยวไปจอดที่บ้านผมมาพี่
โอเคค่ะ ค่ะได้เลย เอ้า <laughs> เจอน้องหมานพอดีบอกว่าลงมาซื้อของที่ร้านค้าหมู่บ้านตรงนี้ เราก็ขับเข้าไปกันต่อ สัญญาณโทรศัพท์นะคะ ได้หาย จากเราไปแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าจากข้างในเนี่ยนะจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็จะไม่มีไฟฟ้าด้วย โอ้โห จอดรถไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว ให้น้องหมานพาเข้าไปที่นาขั้นบันไดนะคะ ไปยังไง
เดี๋ยวอีกคันหนึ่งลงแล้วเอารถอยู่
อ๋อ นี่ต้องซ้อนคันนี้ใช่ไหมคะ
คนละคัน ใช่ครับ คนละคัน
<laughs> คนละคัน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกัน โอ้
เจอตัวนะครับ ตัวดูมันฟ้าหน่อย
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทางนี้อีกประมาณกี่กิโลนะคะ
ประมาณ2 กิโล
2-3 กิโล
เอาละการเดินทางที่แท้จริงของเรากำลังจะเริ่มขึ้น โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว แหมหิ้วของมาซะพะรุงพะรังเชียว
ลุยกันต่อ รถพร้อม คนพร้อมไหม พร้อม
คันนี้หรือเปล่าครับ ใช่พี่
เอ๊ะ โอ้โห เส้นทาง
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถใช่ไหมครับ
รถมันเร่งไม่ขึ้น
โอ้
มากนะ ไม่เที่ยว
โอ้โห ถ้าไม่ใช่ คนแถวนี้นี่น่าจะไม่ไหว เดี๋ยวลุ้นคันปัด
ก้อนหินตัวก็เริ่มเลย
เป็นไงบ้าง
ทางโหดมาก
โอ้ โอ้ยตรงนี้คือแบบเนาะ ลึกมากโคลนลึกมาก
ขึ้นแล้ว
ผมลงแล้วครับ
อ้าวแล้วของเดิน
ห้องมันติด
<laughs> สะบักสะบอมมากครึ่งทางแรกของเราโอ้ไหวไหมคะ นี่ไหวอยู่ โอเคอยู่ ไปกันต่อ
Spent too much money on a college degree. A piece of paper that's got no guarantees, but it's okay. It's a new day. And there's a million different ways to win as long as I play. If there's a chance, then you know I'll take it. Both hands on the dreams we're chasing. Stand where there is no pavement. Cards on the table. Go like there are no limits. Take everything we're given. Got just one life, we'll live it, we'll live it. Yeah, we got this. Oh, it's gonna be fine. Yeah, we got this.
It'll be alright. Got bills that piled up all over the floor.
รถมันไม่มีแรง
Guess shooting for the moon's what I
เพราะว่าคนหนักไม่รู้
หนักหนักครับ
signed up for. And it's okay. It's a good day. And there's a million
แต่พอขึ้นมาแล้วแบบเหมือนเป็นอีกที่หนึ่งเลยเนาะเพราะว่ามันสวยมากเลยบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวจ๋าพาเข้ามาดูในบ้านพักของเรานะคะก็จะเป็นบ้านไม้เนาะหลังเล็กๆริมนากลางทุ่งนาเลยนี่ตรงนี้จะเป็นระเบียงนะคะมานั่งเล่นกันได้แบบนี้ลมเย็นมากแล้วก็ห้องของเรานะคะจะอยู่ด้านนี้
ราคาคนละ 650 บาท รวมอาหารเย็นและอาหารเช้าค่ะ
โอ้ยเขาเตรียมที่นอนไว้ให้เราเรียบร้อยที่นอนมีมุ้งนะคะโอ้ยลมเย็นมากเย็นสบายพอหันมาด้านนี้เจอคนหมดสภาพเข้าไปโอ้โหเป็นไงเจอทางโคลนสภาพเป็นอย่างนี้เลย เดินลงกี่รอบ
อะไรเล่า
<laughs> คือแบบมอไซค์ที่จะนั่งอ่ะของน้องหมาก็จะเป็นแบบวิบากเนาะมันก็จะแบบว่าเร่งเครื่องขึ้นไปได้ของหมาก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงเวฟใช่ไหม
เออ
มันก็จะแบบว่ายากนิดนึงบางจุดเครื่องไม่แรงพอก็ต้องเดินนะคะดูสภาพโอ้โห
เครื่องไม่แรง อากาศสบายดีเนาะ
ใช่คือแบบขึ้นมาแล้วเหมือนอากาศแตกต่างจากข้างล่างเลยอะอากาศเย็นแล้วก็ลมแรงมากลมโกรกสบายมากสวยแล้วก็อากาศดีจริงๆบ้านปางมะโอ
สวัสดีครับครับ
แล้วคุณแม่แต่งชุดสวยเลย <laughs> เมื่อกี้คุณแม่เอาน้ำเอาอะไรมาให้นะคะแบบนี้ สงสัยจะเป็นคนทำอาหารให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่ ทานน้ำพริกปลาทู
<laughs> น้ำพริกปลาทูกับแกงฟักทอง นี
ไข่เจียว่
ให้ดูชุดคุณแม่สวยๆ นี่เป็นชุดของชนเผ่า
ชาวเผ่าชาวปา
ปกาเกยอ บ้านปางมะโอนี่เป็นปกาเกยอใช่ไหมคะ
ปากยอชาวปากยอ
นี่ปลูกไว้กินเองไหมคะ
ปลูกไว้กินเองไม่ขาย
ไม่ขาย
กินไว้เองปลูกไว้กินเอง
ปลูกไว้กินนะ ไม่ปลูกไว้ขาย
ปีไหนทานครั้งเดียวนี่นะหมดเนี่ยแล้วก็ปล่อยวาง ให้
คือปีละครั้งเดียว
ปีละครั้ง
ปลูกไว้กินเท่านั้นนะคะสำหรับชาวปกาเกยอที่นี่ ลมเย็นมาก ต้นข้าวกำลังเขียวอ่อนเลยอะสีแบบนี้ก็สวยเนาะเราก็จะเห็นแบบน้ำในทุ่งนาด้วยแบบสะท้อนสะท้อนจริงๆก็ที่เนี่ยเขาบอกว่านอกจากจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าด้วยนะคะแต่ว่าเหมือนเขาก็จะมีเป็นแบบตะเกียงเตรียมไว้ให้เราแล้วก็จะมีน่าจะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พอให้แบบแสงสว่างได้
ชอบตรงเปตรงนี้ฮะ
ใช่ ถ้านอนตรงนี้ก็คือชิลเลยอะโน่นนู่นเมฆดำมาแล้ว เมื่อกี้นั่งคุยกับคุณแม่ คุณแม่บอกว่าฝนมันตกลูกทั้งคืนเลย เส้นทางของเราก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เราลุยกันมาวันนี้นะคะ โอ้โห นั่งเพลินๆชมวิว กับอากาศดีๆแบบเนี้ย คือไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งได้ทั้งวันเลยนะ
ที่นี่เขามีที่พักกี่หลังอะ
ใช่ เมื่อกี้ถามคุณแม่ คุณแม่บอกว่าถ้าเป็นของน้องหมาเนี่ยจะมีอยู่3หลัง ก็จะมีหลังนี้ นี่ แล้วก็หลังของเรา แล้วก็จะมีหลังนี้อีกหนึ่งหลัง
อากาศสบายแบบนี้ขอคำคมให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยครับ
คำคม คำคมแบบไหน
ที่เขากล่าวไว้แล้วอะ
<laughs> ตรงนี้เขามีคนกล่าวไว้ว่า อยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่ง ไร้ความทะเยอทะยาน มีความคิดสร้างสรรค์ และรักใครสักคน
I get carried away when you tilt your head and say my name.
นี่ ใครสักคนได้กล่าวเอา ไว้ ซึ่งเราก็จำไม่ได้ว่าเขาคือใคร
I know I wanna see that face every day. I can taste the ocean air on your lips. I get carried away when the sunset fades into your kiss. Ooh. I get carried away when I see your future in your eyes. When I catch an image of your shoulders dressed in white, and every fear buried deep disappears. And all my heart and all of me is yours right here. When the story of our lives
อย่างที่นี่ก็คือ
is running circles through my mind.
มีโฮมสเตย์นาขั้นบันไดบ้านปางมะโอตรงนี้แล้วก็มีอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
Oh, it's the
แล้วก็จะมีของญาติๆนะ
อ่
smallest
ส่วนมาก
า
moments that I recall.
ก็เป็นญาติกันหมดเลย แต่โซนนี้ก็จะมีเนี่ยศาลเจ้าแต่
Guess the little things aren't the
ข้างล่าง สวนหญ้าอยู่ตรงนี้แล้วท้ายหมู่บ้านก็เป็นนาเหมือนกัน
อื
อันนั้นนาอาจจะกว้างหน่อยแต่มันจะไม่ใช่ขั้นบันไดอย่างนี้
ม อืม อ๋อจะเป็นพื้นราบอ๋อ
ใช่ผม จะกว้างๆ
แบบนี้ก็คือต้องขึ้นมามอเตอร์ไซค์อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใส่แต่ความจริงกระบะก็ได้นะแต่ถ้ากระบะ มาเยอะๆแบบมันถนนพังกว่านี้
อ่า
ชาวบ้านก็จะไปมาลำบาก
เนาะก็คือมอเตอร์ไซค์นี่แหละสะดวกสุดแล้วคือของ
แต่มอไซค์ลำบากเลย <laughs> แบบ
อืม <laughs> ปุ๊บเลยใช่ไหมเออใช่มันจะมีจุดหนึ่งที่เหมือนแบบเอ้าปุ๊บเย็นเลยอ่ะ
โซนมันอะปุ๊บเลย จากเย็นจากเย็นกลายเป็นร้อนจากร้อนกลายเป็นเย็นนะ
ใช่ใช่แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็แป๊บหนึ่งก็คือมาถึงแล้วก็เห็นนาขั้นบันไดก็คือ อากาศเย็นแล้วก็สวยเลยนี่มีนาขั้นบันได ลัดเลาะลงมาตรงนี้ มาดูครัวคุณแม่ดีกว่า นี่ มาแล้ว ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่มาแล้วค่ะ
มาเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถอดรองเท้ากัน
มาเลยค่ะ
โอเค โอ้ นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพ่อไหม
พ่อ
คุณพ่อ คุณพ่อเก็บผักใหญ่เลย
คือพ่อ
<laughs> เมนูไข่เจียวใช่ไหมคะ
ไข่เจียวไข่เจียว
แต่ว่าในหม้อนี่แกงอะไรอ่ะ
อันนี้ เกผักกะ
แกงผักกาด
เกผักกะนี่เกฟัดทอง
นี่ที่แม่บอกแกงฟักทองอยู่ในหม้อนี้นะคะ
เกฟัดทองเกผักกะ
ร้อนๆเลย
เกฟัดทองแล้วร้อน
โอ้ฟักทองนี่เราก็ปลูกที่นี่เลยไหม
ปูอีเนี่ย
ปลูกเองปลูกเองทำเองกินเอง
ทุกอย่างเลย
เข้ามาถึงห้องครัว
หิวแล้วจ้ะ หิวแล้วหรือยัง
หิวหรือยังคุณแม่ถาม ตอนเนี้ย
แม่ แม่สอนเอาไว้
อืม
ให้แม่สอนภาษา
แม่ไม่รู้
ปากเกยอ
แม่ไม่รู้ภาษาสกอบลี
สกอบลี แม่สกอบลี
สกอบลี
มะเขือเขือ
มาคือสกอบ
ไข่เจียวอะคะไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียว โอ้ยสีโลกันนะ
<laughs> ไข่เจียวก็คือไข่เจียว
ไข่เจียว ไข่เจียวนี่ แม่นี่
เม เอาเมกินข้าว
เข้า
มาเป็นขันโตกเลยค่ะ ขอบคุณอะไรนะ
ขอบคุณ
ภาษาปากาเกยอ
กับลึก
ตาบลือตาบลือขอบคุณค่ะอู้น่ากินมาก นี่ อาหารเย็นเรามาแล้วค่ะยกมาให้เป็นขันโตกเลย มาดูว่ามีอะไรบ้างเริ่มจาก ผ้าอบเล็กๆตรงนี้ น้ำพริกปลาทู โอ้ มาพร้อมผักลวกนะคะแล้วก็ ปลาทูทอด นี่ อันนี้ก็ ไข่เจียว แล้วก็แกงผักกาดนะคะ น่าจะเป็นแกงผักกาดใส่ไก่ แล้วก็อันนี้เป็นแกงฟักทอง อันนี้ก็ใส่น่าจะใส่ไก่เหมือนกันดู โอ้น่ากินอ่ะเนี่ยที่เมื่อกี้เราไปเปิดหม้อ ของคุณแม่ทำกันแบบร้อนๆเลยนี่ก็จะเป็นข้าว เนี่ยค่ะที่เขาปลูกกัน เพราะว่าชาวปากาเกยอเนี่ยเขาก็จะปลูกข้าวเนี่ยนะคะเอาไว้กินนะปลูกปีละ1ครั้งไม่ขายนะคะก็จะเอาไว้เก็บกินกันทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแหละปลูกปีละครั้งเดียว โอ้ นี่ ให้สังเกตเม็ดข้าวจะแบบเป็นเม็ดสั้นๆเนาะอ้วนๆหน่อยแต่ว่าคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นอะ นี่ ไป
เปิดมาหอมใบตองเลยอ่ะ
ใช่ เหมือนเขาห่อใบแบบไม่แน่ใจว่าใบอะไร หอมเลย
อ๋อไม่ไม่ใบอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ใบตองนะ
เออหอมอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวต้องถามว่าเป็นใบอะไรมัน คล้ายๆคล้ายๆใบตองแต่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู แบบนี้ มีใครรู้บ้างว่าใบอะไร กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ <laughs>
อยากรู้ไหมว่าขำอะไร
ให้ดูว่าเราหัวเราะอะไร แบบนี้ก็ได้เหรอ ลมมันตีอะลมแรงมาก ไปงั้นเดี๋ยวกินข้าวเย็นกันก่อนนะคะ ชิมแกงฟักทองก่อนเมื่อกี้เล็งไว้ละ อร่อยฟักทองก็หวานเลยอ่ะ
กินไวๆขาสั่นแล้ว
นุ่มๆไปมากินข้าวกันก่อน ขอตัวมากินข้าวกันนะคะ ถ่ายเสร็จแล้ว เมื่อกี้น้องหมาเดินมาบอกว่า พี่ เก็บเปไว้ข้างบนก็ได้นะคะ ทำไมเราไม่เก็บแต่แรกเนี่ย ปล่อยแบบ ลมตีตั้งนาน
เช้าวันใหม่ที่อากาศเย็นสบาย และเงียบสงบ สงบจนได้ยินเสียงสายลม สายน้ำ อย่างชัดเจน วิวหมอกบนเขา ยังไม่จางหาย จะนั่งสัมผัสบรรยากาศและธรรมชาติที่อยู่รอบตัว จนเผลอไม่ได้คิดเรื่องใดๆ
Summer air waves through a lone soft hair. Faces just stop and stare, catching no light. So I hold you close, no matter where you go. Through all the rain and snow, be close behind. And I hold on, these threads won't come undone. If you hold down, carry you home.
สบายค่ะ
Holes in my shoes, walking in lines we drew. You said you're just passing through. Now 6 years have gone, so I hold on. These threads won't come undone. If you hold out, I'll carry you home.